ในการทดลองที่ 11 จะเป็นเรื่องของการเลี้ยวเบนและการแทรกสอดของคลื่นแสงเนาะ ในการทดลองนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นพร้อมกันเนาะทั้งเลี้ยวเบนและแทรกสอด เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแต่ละอันมันคืออะไร อย่างแรกคือการเลี้ยวเบน การเลี้ยวเบนเนี่ยคือการ ที่คลื่นในรูปนี้เป็นคลื่นน้ำเนาะแต่เดี๋ยวเราทำกันคลื่นแสง คลื่นวิ่งผ่านสิ่งกีดขวาง มันจะมีช่องเปิดอยู่ สังเกตเนาะมันมีช่องเปิดอยู่ เมื่อวิ่งผ่านเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบ ถ้าช่องเนี่ยมันกว้างมากๆ นึกถึงถ้าเราเอาไม้บรรทัดเคาะน้ำเนาะมันออกมาเป็นเส้นตรง นั้นตรงนี้เนี่ยเวลามันวิ่งผ่านช่องไปมันก็จะเป็นเส้นตรงอยู่ แต่สังเกตข้างๆตรงเนี้ยมันจะมีโค้งๆอยู่ อันนี้คือถ้าช่องเปิดเนี่ยมีค่ามากๆเนาะมันจะเห็นว่าตรงที่ตรงกับช่องเปิดเนี่ยจะเป็นเส้นตรง แต่ด้านข้างจะเป็นโค้งๆ แต่ถ้าช่องนี้มันแคบลงมาเราบีบลงมา เกิดอะไรขึ้น มันจะเหมือนกับว่า เป็น แหล่งกำเนิด ที่เป็นจุดเนาะก็คือออกมาเป็นโค้งๆ จุดในที่นี้เรานึกถึงเวลาเราโยนก้อนหินลงไปในน้ำ คลื่นที่ออกมามันไม่ใช่เส้นตรง มันออกมาเป็นโค้งๆ แม้ว่าเราจะ ตรงเนี้ยถ้าเราเทียบกันเนาะแม้ว่าคลื่นน้ำที่มาเนี่ยมันจะเป็นเส้นตรง แต่ถ้ารูแคบมาก มันจะกลายเป็นเส้นโค้ง อันนี้ก็คือการเลี้ยวเบนนั่นเอง ซึ่งการเลี้ยวเบนเนี่ยเป็นหลักของฮอยเกน ซึ่งเขาบอกว่าคลื่นที่มันวิ่งผ่าน คลื่นเนี่ยที่เราเห็นเป็นเส้นตรงจริงๆแล้วเนี่ยทุกๆจุดบนหน้าคลื่นเนี่ยมันเสมือนเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นที่เป็นวงกลม วงกลมก็คือเหมือนกับที่อาจารย์บอกว่าโยนหินลงไปในน้ำเนาะแต่เนื่องจากว่า นึกถึงโยนหิน หลายๆก้อนพร้อมๆกันให้มันเรียงเป็นแนวเส้นตรงเนี่ย ลงไปปุ๊บอันนี้ก็โค้งอันนี้ก็โค้งนี้ก็โค้งมันรวมกันมันก็เลยออกมาที่เราเห็นเป็นเส้นตรงนั่นเองนั้นตรงนี้เนี่ย สีเทาๆเนาะก็คือเป็นแต่ละจุดของหน้าคลื่นที่มันทำตัวเหมือนเสมือนเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นวงกลม แต่พอมันมารวมๆกันหลายๆอันปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นเส้นสีเขียว ข้างตรงกลางเนี่ย มันมีหลายจุดรวมกันแต่ข้างๆเนี่ยมันมีแค่ด้านขวาหรือด้านซ้ายเนาะเราเลยเห็นมันเป็นเส้นโค้งนั่นเองอันนี้ก็คือที่มาว่าทำไมมันถึงโค้งได้ จากนั้นอีกอันนึงคือการแทรกสอด เมื่อกี้การเลี้ยวเบนเนาะคือเบนออกจากรูช่องเปิด แต่การแทรกสอดเนี่ยคือการรวมกันของคลื่น ถ้าเรามีคลื่น2ขบวนขึ้นไป เอามารวมกัน มันจะมีอยู่2กรณีเนาะอันแรกคือที่เราเห็นในรูปนี้เรียกว่าเป็นการแทรกสอดแบบเสริมกันก็คือมันมีคลื่นที่1เนี่ยวิ่งมาพร้อมกับคลื่นที่2ผลลัพธ์คืออันข้างบนเนาะผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้ามันเสริม คือมันเพิ่มในที่นี้เราเห็นว่าคลื่นที่1เนี่ยสูงขนาด1 2สูงขนาด1เนาะแต่คลื่นที่เป็นผลลัพธ์เนี่ยมันจะสูงกว่า สูงกว่าก็คือเอา1อะรวมกับ2อันนี้เรียกว่าเสริมกัน แต่ถ้ามันหักล้างล่ะ เราเห็นไหมคลื่น1เนี่ยมันลง คลื่น2มันขึ้น ลงกับคลื่นรวมกัน มันก็เลยหักล้างกลายเป็นเส้นตรงหรือหายไปนั่นเอง อันนี้การแทรกสอดก็จะมีอยู่2แบบก็คือเสริมกันสูงขึ้นเนาะ ถ้าหักล้างก็จะหายไป ถ้าเทียบกับคลื่นแสงเสริมกันมันจะสว่างมาก หักล้างก็คือไม่มีแสงเกิดขึ้นนั่นเอง นั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปทำการทดลองที่เป็นสลิดเดี่ยวกับสลิดคู่เนาะ มันจะเกิดขึ้นพร้อมกันก็คือมันจะมีช่องเปิดเดี่ยวกับช่องเปิดคู่ทำให้เกิดการเลี้ยวเบนและแทรกสอดก็คือจะเห็นริ้วว่ามันมีการเสริมกันก็คือสว่าง และหักล้างกันคือมืด เรามาดูกันสำหรับอันแรกคือช่องแคบเดี่ยวหรือสลิดเดี่ยวที่เราจะใช้ ดูทฤษฎีเนาะ สลิดเดี่ยวเนี่ยเขาให้ A เป็นขนาดของช่องแคบเดี่ยว เดี๋ยวเราไปดูในการทดลองเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้เลือกเองเนาะว่าเราจะใช้ค่าเท่าไหร่ หน้าคลื่นวิ่งเข้ามาเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราเอาฉากไปรับฉากอยู่ด้านหลังเนาะ ฉากไปรับที่ระยะห่างคือ d ตั้ง d ไว้เนาะ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราสังเกตริ้วของการแทรกสอด เราจะสังเกตที่จุดแรกคือจุดสว่างสุด สว่างสุดอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงกลางเลย เวลาเรามองไปที่ฉากเนี่ยเราจะเห็น ถ้าจะเป็นสลิดเดี่ยวนะ เราจะเห็นแถบที่สว่างตรงกลางเนี่ยมันจะกว้างที่สุด ส่วนแถบที่สว่างถัดมามันจะแคบ และเท่าๆกันต่อไปเรื่อยๆเนาะ ก็คืออันที่1 อันที่2 อันที่3เนี่ยจะเท่าๆกัน แต่อันตรงกลางเนี่ยมันจะกว้างที่สุด ทีนี้สำหรับการคำนวณ เนี่ยเราจะมาดูว่าเราจะวัดจากแถบสว่างกลาง ตรงกลางเลยนะ ไปจนถึงจุดที่มืด ครั้งที่1 ครั้งที่2 ครั้งที่เท่าไหร่ก็ตาม เราจะเป็นห้อย n ไว้ ตัว n คือครั้งที่เนาะ นั้นตรงนี้เนี่ยที่เราจะเห็นคือลวดลายบนฉากเนี่ยจะหน้าตาก็คือด้านขวามือนี้ สีขาวคือแถบสว่าง เดี๋ยวเราจะเห็นเป็นสีแดงๆเนาะ ตรงที่ขาวๆเราจะเห็นเป็นสีแดงๆ ส่วนดำก็คือมืด เราก็จะมองไม่เห็นแสง นั้นตรงนี้ตรงกลาง เวลาเราจะหาค่า y อย่างเช่นในรูปนี้เป็น y 2เราก็จะต้องวัดจากจุดกึ่งกลางไปแถบที่2 แถบมืดที่2 ถ้าจะหา y 1ก็ตรงกลางไปจนถึงแถบมืดที่1ตรงนี้ นี่คือ y 1ถ้า y 3ก็ตรงนี้เนาะ แล้วแต่ว่าเราจะคำนวณตรงไหน มีบนกับล่าง เดี๋ยวเราจะเอามาเฉลี่ยกัน โดยสูตรของสลิดเดี่ยวจะมีค่าเป็น a yn ส่วน d เท่ากับ n lambda n ก็คือจำนวนเนาะว่าลำดับ n คือลำดับของแถบมืดที่เราสนใจ หรือ yn y ห้อย n นะ มีค่าเท่ากับ n lambda d ส่วน a อันนี้คืออาจารย์ย้ายข้างธรรมดาเนาะ เดี๋ยวเราดูว่าทำไมเราต้องย้ายข้าง ในสลิดเดี่ยวเนี่ย พอเราคำนวณ เดี๋ยวเราจะหาแถบสลิดได้ เราได้ yn มา เราจะมาทำอะไร เราจะมาหากราฟความสัมพันธ์ระหว่าง yn กับ n โดยให้ yn เนาะเป็นแกนตั้งแกน y n เป็นแกน x เราก็มาพอตกราฟเป็นจุดไปแล้วก็ลากเส้น แล้วก็หา slope หา slope ทำยังไง หา slope ก็หาจากมีจุดตัดตรงนี้ ก็คือเส้นสีส้มที่เราลากขึ้นมาเนี่ย มันไปตัดบนแกนเนาะ แกนที่เราสมมุติ แกนที่เราตั้งขึ้นมาน่ะ ตัดเข้ามุมของแกนไหน ก็คือแกนในที่นี้อาจารย์หมายความว่าไอ้เส้นเล็กๆเนี่ยที่มันอยู่บนตารางกราฟเนี่ย ให้มันเข้ามุมพอดีเนาะ มันจะชนอันเส้นทึบหรือเส้นจางก็ไม่มีปัญหาอันไหนก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยอ่านค่าเอาลงมาว่ามันเป็นเท่าไหร่ เราก็อ่านค่า x 1กับ y 1ไว้ หาอีกจุดหนึ่งที่มันเข้ามุมพอดี ได้เป็น x 2 y 2จากนั้นหา slope โดยการเอาผลต่างของ y ตั้งก็คือ y 2ลบ y 1ลบหารด้วยผลต่างของ x ก็คือ x 2ลบ x 1เนาะ อันนี้คือจากกราฟนะ ย้อนกลับมาที่สมการ yn เท่ากับ n lambda d ส่วน a ตรงนี้เนี่ย yn คือแกน y ส่วน n คือแกน x อาจารย์วงไว้ก่อนเนาะ วงไว้ทำไม ทุกครั้งที่เราเขียนสมการขึ้นมาเนี่ย แล้วเราเอาไปพอตกราฟ อาจารย์จะจัดรูปก็คือให้ y เท่ากับเนี่ยอยู่ด้านซ้ายมือ ส่วนแกน x เนี่ยจะไปไว้ด้านขวา แกน y เนาะจะมีแค่ตัวเดียว ด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีแค่ตัวเดียว อย่างเช่น ตรงนี้ก็คือ yn และตัวทั้งหมดที่คูณอยู่กับ x ที่เหลือ คูณอยู่กับ x ที่เหลือเนาะ ตรงนี้ จะมีค่าเท่ากับ slope ทันที ถ้าเราจัดรูปได้นี่นะ ไม่ว่าสมการไหนก็ตาม มันจะใช้วิธีคิดนี้ก็คือ ด้านซ้ายคือแกน y ด้านขวาเป็นแกน x วงไว้ อะไรก็ตามที่คูณอยู่กับ x คือ slope นั้นจากตรงนี้ถ้าเราอยากหา a ย้อนกลับไปเนาะ แม้ว่าเราจะเลือกแล้วว่าเราใช้ช่องห่างเท่าไหร่ แต่เราย้อนกลับไปว่าเราอยากหา a ว่าจากการเขียนกราฟตรงเนี้ย a เป็นเท่าไหร่ เราก็ย้ายข้าง a ขึ้นไป เอา slope ไปหาร นั้นก็เลยได้ a เท่ากับ lambda d ส่วน slope ก็ลองคำนวณดูว่า a ที่ได้ตัวเนี้ยกับ a ที่เราเลือกมันใกล้กันแค่ไหนเนาะ โดยที่ไมโคร เดี๋ยวในตอนที่เราเลือกเนี่ยมันจะเป็นหน่วยของไมโครเนาะ ไมโครมีค่าก็คือ 10กำลังลบ6เนาะ อย่าลืม ส่วนแลมด้านาโนเนี่ยมันจะเป็น 10กำลังลบ9ก็แทนค่าเข้าไปให้ครบ เราถึงจะได้ค่าที่ถูกต้องขึ้นมาเนาะไปดูการทดลองกัน สำหรับตารางที่1เนาะเราจะใช้แผ่นสลิดเดี่ยวตัวนี้ให้เราดูแผ่นสลิดเดี่ยวข้อควรระวังเนาะ ข้อควรระวังตรงนี้เนี่ยห้ามเราจับตรงสีดำๆเด็ดขาดเนาะเวลาจับเนี่ยให้จับตรงกระดาษจะจับยังไงก็ได้กระดาษเนี่ยจับยังไงก็ได้ ให้จับตรงกระดาษนี้ แล้วก็เวลาใส่ เราจะเห็นเป็นเส้นนี้ใช่ไหมเส้นตรงเนี่ยให้ตั้งขึ้นนะไม่ใช่นอนอย่างนี้ให้ตั้งขึ้นอย่างนี้ ใส่เข้าไปก็หมุนอันนี้ให้มันเลื่อนขึ้นนี้ขึ้นได้เนาะ ก็เอาใส่เข้าไปในช่องนี้ แล้วก็เลื่อนนี้ลงมาหนีบ แล้วถึงจะล็อกด้านนี้ ก็คือไม่ให้มันเคลื่อนเนาะ สึกอาจารย์จะ จากนั้นพอเราได้แล้วเราก็จะมาใส่ตรงนี้เนี่ยให้เลือก เราจะเห็นว่ารางเนี่ยมันมีหลายอันเนาะที่เราเสียบได้มันจะมีอยู่อันนึงที่สามารถเลื่อนมาตรงที่ศูนย์ตรงนี้สังเกตตรงนี้มันจะชี้เลขศูนย์งั้นเราเอาเลือกอันที่มันชี้เลขศูนย์นี่เนาะเพื่อให้ง่าย เราก็ได้เซตอุปกรณ์หน้าตาอย่างนี้เนาะจากนั้น ก่อนที่เราจะทำเราจะต้องหาเราจะต้องใช้ระยะห่างระหว่างฉากคือตัวนี้ สลิดคือตัวนี้ที่เราใส่เข้าไปสังเกตว่ารางเนี่ยมันจะมีถึงแค่90ตรงนี้มีถึงแค่90งั้นหน้าที่ของเราเนี่ยเราต้องวัดระยะตรงนี้ ตั้งแต่90นี่เนาะมาจนถึงฉากตัวนี้ก็เอาไม้บรรทัดเนี่ยมาวัดเพิ่ม ตรงนี้วัดเพิ่มไปว่ากี่เซน นะอันนี้ก็คือระยะ ระหว่างฉากกับสลิดเดี่ยว จากนั้น เราก็จะมาเริ่มทำก็คือตัวนี้อันเนี้ยสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เนาะยิงแสงเลเซอร์ผ่านช่องนะไม่ใช่ผ่านคำว่าสลิดนะ ผ่านช่องที่เป็นเส้นอะเส้นตั้งเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกให้มันตั้งเนาะ แล้วมาสังเกตแสงตรงนี้ ว่า มันสามารถพอตก็คือสังเกตว่าเราจะใช้5ลำดับเดี๋ยวเรามาดูเนาะว่า5ลำดับเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง อ่ะงั้นหน้าที่ของเราก็เปิดเลเซอร์ขึ้นมา แล้วยิงผ่านช่อง แรกเนี่ย มันก็จะเห็นแสงเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงเนาะว่าแสงหน้าตาเป็นยังไง จากนั้นเราก็จะเลื่อนดูว่าเราอยากใช้อันไหนเวลาเราเลื่อนเราก็จะเลื่อนตัวนี้ เลื่อนขึ้น ให้ผ่านช่องบน หน้าตาของการแทรกสอดตัวนี้มันจะเปลี่ยนไปเดี๋ยวเรามาดูเนาะว่ามันเปลี่ยนยังไง งั้นตรงนี้ถ้าเราได้ที่เราต้องการแล้วสมมุติเนาะอาจารย์ใช้ช่องนี้ อาจารย์ต้องการช่องนี้เนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาติ๊กวิธีติ๊กเดี๋ยวอาจารย์จะบอกอีกทีนึงเดี๋ยวเรามาดูกันฝั่งนี้อันนี้คือสำหรับการเซตอุปกรณ์เนาะเดี๋ยวเรามาดูการติ๊ก สำหรับภาพที่เกิดบนฉากเนาะอันนี้สลิดเดี่ยวสังเกตอันนี้คือช่องแรกที่50อาจารย์ยิงเข้ามาสังเกตว่าตรงกลางเนี่ยมันสว่างก็จริงแต่ว่าตรงข้างขอบเนี่ย1 2เราหายเห็นไหมเราหาไม่เจอเนาะนั้นตรงนี้เนี่ย หน้าที่ของเราแสดงว่าอันนี้ไม่ดีก็จะเลื่อนขึ้นไปช่องขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นช่องที่100สังเกตว่าเราจะเริ่มเห็นชัดขึ้น เห็นไหมเห็นแถบตัวเนี้ย1 2 3 4 5มันลางๆเนาะถ้าเราปิดไฟเนี่ยมันก็จะเห็นชัดขึ้น หรือเรา ลองเลื่อนขึ้นดูอีกที อีกช่องหนึ่ง อันนี้ชัดกว่าไหมก็ดูเนาะแล้วแต่ว่าเราจะเลือกว่าอันไหนชัดกว่ากัน นั้นพอเราได้ชัดสมมุติอาจารย์เอาที่ตรงนี้เนาะ เราได้อันชัดแล้วทำยังไง เพื่อนจับไว้เนาะ ทีนี้หน้าที่ของเราคือตรงนี้ตรงกลางใช่ไหมเราจะติ๊กอันที่สว่างที่สุดกึ่งกลางสว่างที่สุด ใส่ สตาร์ไว้ จะได้รู้ว่าอันนี้คืออันสว่างที่สุดจากนั้นสลิดเดี่ยวเราจะวัดจากแถบ มืด ไปแถบมืดคืออะไรเราเห็นว่าตรงนี้สว่างใช่ไหมตรงนี้สว่างแสดงว่าระหว่างเนี้ยมันมีมืดอยู่ นี่คือมืดมืดครั้งที่1มืดครั้งที่2มืดครั้งที่3ครั้งที่4แล้วก็ครั้งที่5อันนี้คือด้านขวา ด้านซ้ายล่ะก็เหมือนกัน จากกึ่งกลางนี่เนาะอุ้ย ระวังมันเลื่อนเนาะ อาจารย์ทำมันเลื่อนไปแล้ว สมมุติว่ายังโอเคอยู่เนาะ ก็จากกึ่งกลางเลื่อนมา1 2 3 4แล้วก็5อย่างนี้พอครบแล้ว ก็เพื่อนก็ปิดเลเซอร์ได้เลยเราก็จะเอาตัวเนี้ยมาหาระยะวิธีการหาเนาะ ให้เราขีด มันจะเอียงนิดหน่อยไม่เป็นไร ให้เราขีดเส้นตัวนี้ก่อน เป็นเส้นนำไว้เวลาเรา วัดค่างั้นเราเวลาเราวัดเราก็วัดจากเส้นเนี้ย กึ่งกลาง จากกึ่งกลางที่สตาร์ไว้นี่เนาะไปทางขวาเท่าไหร่ช่องแรกอันนี้ก็ วัด จาก27ใช่ไหม เราก็ทาบให้มันตรงกับเส้นนี้ที่ขีดไปเมื่อกี้27ไปอย่างอันนี้ได้อยู่6.1สมมุติ 6.1 เนาะอาจารย์ก็ ระยะนี้คือ 6.1
ตั้งแต่นี้ถึงนี้ จากนั้น เส้นที่2ไม่ใช่จาก1ไป2นะ จากกึ่งกลางไปอันที่2ก็จากถ้าอาจารย์ไว้ที่27ก็จะเป็น1เซน1จุด อันนี้ก็จะเป็น อ๋ออาจารย์พูดผิดเนาะไม่ใช่6เซนเนาะอันนี้ 0.61 แก้ใหม่แก้ใหม่ 0.61 ส่วนอันนี้เป็น 1.15 อาจารย์อ่านเป็น 1.15 แล้วก็วัดไปเรื่อยๆเนาะจากกึ่งกลางมาตรงนี้ได้เท่าไหร่กึ่งกลางมาตรงนี้เท่าไหร่จนถึงอันที่5แล้วเราก็เอาค่าพวกนี้ไปใส่ด้านนี้คือด้านขวา ด้านซ้ายก็เหมือนกันก็วัดมาว่ากี่เซน ใส่เข้าไป แล้วก็คำนวณหาค่าเฉลี่ยโดยการเอาด้านซ้ายกับด้านขวา ที่เป็นอันเดียวกันเนาะ1ถัดไป1ช่องก็1ช่องเหมือนกันบวกกันแล้วหาร2เพื่อเป็นค่าเฉลี่ย อันตรงนี้ก็จะได้ค่าเฉลี่ยของอันที่1อันที่2อันที่3อันที่4นั่นเอง จากนั้น ก็จะไปคำนวณหา ก่อนที่จะคำนวณเนาะ ช่องสุดท้ายมันจะเป็นเมตรเปลี่ยนเซนเป็นเมตรอันนี้ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยก่อนแล้วถึงจะไปใส่ในกราฟ
ในตอนที่2จะเป็นเรื่องของช่องแคบคู่ เมื่อกี้ช่องแคบเดี่ยวเนาะ หรือสลิตคู่นั่นเอง ก็คือจะมีอยู่2ช่อง แต่เราอาจจะไม่เห็นเนาะ เพราะว่ามันแคบมากๆ เรามองไม่เห็น แต่จริงๆอ่ะ แผ่นที่เราเห็นนั่นน่ะ มันมีอยู่2ช่อง วิธีการก็คล้ายๆเดิม เราส่องแสงเข้าไปผ่านสลิต เอาฉากไปรับ สังเกตว่า ผลที่ได้ลวดลายบนฉากมันจะต่างกับของสลิตเดี่ยว สลิตเดี่ยวเนี่ยมันจะมีอันนึงที่กว้าง ในขณะที่ถ้าเป็นสลิตคู่มันจะเท่าๆกันหมด แต่ตรงกลางเราจะสังเกตได้ไงว่าอันไหนคือตรงกลางเนาะ มันจะเป็นช่องที่สว่างมากที่สุด มันจะมีความเข้มของแสงเนาะมากที่สุด เราก็จะมาร์กตรงนี้ไว้ว่าเป็นเส้นกลาง จากนั้นเราก็นับขึ้นไปจาก ขึ้นไปหาแถบมืดที่1ที่2ที่3ตามลำดับ หรือลงมา1 2 3ตามลำดับเนาะ ก็ ทำเหมือนกับสลิตเดี่ยว แต่สูตรเนี่ยสังเกตมันจะมี B ในที่นี้ก็คือ ระยะห่างระหว่างช่องเปิดเนาะ เมื่อกี้ใช้ A ใช่ไหม อันนี้ใช้ B yn ส่วน d เท่ากับ n ลบ1ส่วน2ลบ1ส่วน2เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อกี้ ช่องเปิด เดี่ยวเนี่ย ช่องแคบเดี่ยวเนี่ย มันกว้างใช่ไหม ตรงกลางมันกว้าง ในขณะที่สลิตคู่เนี่ยมันแคบลงมา ก็คือมันหายไปครึ่งหนึ่งน่ะ พูดง่ายๆเนาะว่ามันเหมือนกับมันหายไปครึ่งหนึ่ง นั้นมันก็เลยเป็น n ลบ1ส่วน2 แลมดา หรือเราจัดรูปเนี่ยก็เป็น yn เท่ากับ n ลบ1ส่วน2ทั้งหมดคูณแลมดา d แล้วก็หารด้วย b นั่นเอง สังเกตอาจารย์จัดรูปนี้อีกแล้วเนาะ มันจะเหมือนกับตอนสลิดเดี่ยว เดี๋ยวเราก็ต้องไปคำนวณจากการเขียนกราฟเหมือนกัน ได้ slope ออกมา จากตรงนี้ slope จะเป็น lambda d ส่วน slope a เท่ากับ lambda d ส่วน slope เหมือนกัน เพราะว่าอะไรตรงนี้ก็สูตรมันจะคล้ายๆกันเนาะ แต่ว่ามันมีแค่ n มีคำว่าลบ1ส่วน2เพิ่มเข้ามา ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นการขยับกราฟให้ขึ้นหรือลง ไอ้คำว่าลบ1ส่วน2ตรงเนี้ย ไอ้ตัวลบเนาะ มันไม่ใช่ตัวคูณ นั้นเราจะไม่ได้เอามาคิด การหา slope มันยังคงเป็นค่าเดิม ก็คืออาจารย์เปลี่ยนนิดนึงเนาะ เมื่อกี้เราใช้ b อาจารย์ลืมแก้ตรงนี้ มันจะต้องเป็น b เท่ากับแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร มันก็เป็นอันเดียวกันเนาะไปดูการทดลองกัน
สำหรับการจัดอุปกรณ์เนาะในสลิตคู่จะเหมือนกับของสลิตเดี่ยวก็คือเราจะเปลี่ยนแผ่นตัวเนี้ยแค่อย่างเดียวเนาะส่วนการจัดเนี่ยมันจะเหมือนเดิมนั้นค่าระยะห่างตรงเนี้ยที่เราวัดไว้อะมันก็จะมีค่าเท่าเดิมโอเคเนาะอันนี้ก็คือสำหรับสลิตคู่เปลี่ยนแค่ตัวนี้เปลี่ยนแค่แผ่นตัวนี้ วิธียิงก็เหมือนกับเมื่อกี้ยิงผ่านช่องแนวตั้งเนาะแล้วก็เลือกว่าเราจะใช้แสงตรงไหนช่องไหนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแสงมันหน้าตาเป็นยังไงสำหรับสลิตคู่เนาะเวลายิงเราจะเห็นว่ามันจะเท่าๆกันเนาะมันจะต่างกับสลิตเดี่ยวเมื่อกี้จากนั้นเรามาดูก่อนว่าอย่างเช่นอันเนี้ยเราจะเห็นว่ามันมีตรงกลางสว่างที่สุดอันไหนที่เรียกว่าตรงกลางเนาะเราดูว่าอันไหนสว่างสุดอันนั้นนะคือตรงกลางอันนี้ออกมาแค่2เส้นเห็นไหม3ไม่เห็นละแต่เราใช้ถึง5นั้นแสดงว่าช่องนี้ไม่ดีพอช่องนี้ไม่ดีเนาะอันนี้คือช่องล่างสุดก็เลื่อนขึ้นมาเห็นไหมมันเริ่มถี่ขึ้นเราก็มา mark ตรงกลางก่อนอันนี้คือตรงกลางใช่ไหม1 2 3 4อาจจะเห็นไม่ชัด4หายไปเนาะ5 6โอเคอันนี้เดี๋ยวถ้าเราลองปิดไฟเนี่ยมันก็อาจจะเห็นดีขึ้นพอเราเห็นดีขึ้นเราก็เอาตรงนี้ก็ได้เนาะสมมติว่าอาจารย์เลือกช่องนี้เลือกอันนี้ละเดี๋ยวอาจารย์ถ้าอาจารย์ปิดไฟมันจะชัดขึ้นเนาะแต่ว่าตอนนี้อาจารย์ทำให้ดูเฉยๆก็เอาแค่นี้ก่อนจากนั้นหน้าที่ของเรา ก็เหมือนเดิมอันนี้ตรงกลางใช่ไหมกึ่งกลาง mark ไว้ ให้เราเอาแถบมืดขวากับมืดซ้ายใช่ไหมงั้นเราก็ดูว่ามืดไปทางขวา5เส้น1 2 3 4 5ทางซ้ายอีก5 1 2 3 4แล้วก็5จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยเหมือนเดิมเนาะขีดเส้นเป็นแนวไว้ให้เราอ่านมันจะเอียงมันจะยังไงก็ได้เนาะเพราะเดี๋ยวสุดท้ายมันจะเป็นค่าเฉลี่ย แต่เราต้องวัดจากเส้นนี้นะไม่ใช่ว่า อันนึงเอียงขึ้นอันนึงเอียงลงเนาะเราต้องวัดจากเส้นนี้นั้นตรงนี้เนี่ย เวลาเราอ่าน ไปทางขวาสมมติอาจารย์เริ่มที่15ทางขวาไปเท่าไหร่ อันนี้เป็น2มิลกว่าเนาะอาจารย์เป็น 0.25 แล้วกันอาจารย์ก็ใส่ 0.25 อยู่ตรงนี้ อันที่2วัดจากกึ่งกลางตรงนี้มา สมมุติว่านี้อาจารย์ได้อยู่ 0.8 อาจารย์ก็ใส่ 0.80 แล้วก็วัดไปเรื่อยๆเนาะถึงอันที่5แล้วก็เอาค่าเนี้ยอันนี้คือด้านขวา ก็ค่านี้ไปใส่ในตารางด้านซ้ายก็เหมือนกันเอามาวัดตอนที่ทำเนาะไม่จำเป็นต้องมาวัดแบบอาจารย์ตรงนี้นะเอาไปตั้งตรงพื้นก็ได้เอาง่ายที่สุดเนาะ